สวัสดีครับ ช่อง Assawintime เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาโลลิออนอีกรอบครับ คัดสรรมาแบบเข้มข้นจริงๆนะครับ ช็อตแบบไม่เข้มข้นจริงๆ เราตัดทิ้งหมดครับ รับรองได้นะครับ ช็อตนี้เรามาเก็บวิปนะครับ แล้วก็ได้ลิเลน่าไปแถมอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็แถมโลลิออนไปตัวหนึ่งด้วยครับ ช็อตนี้เป็นช็อตที่พี่แก๊ก hook เราไปยกในป้อมนะครับ อืม สวยมากครับแก๊กจังหวะนี้ ชงให้ดีมากครับ ต่อไปเป็นช็อตเติมเกมต้นเกมนะครับ ช็อตนี้เพื่อนทำไว้ดีครับ เรามาเก็บ damage เฉยๆครับ ปิด job ขโมย buff ครับ ตามสไตล์ Assawintime ครับ เข้าสุด แรงนะครับ สายฟ้าคิกซี่เกือบตายครับผม แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เขาติดป้อม แต่ว่าต่อไปเจอลิกเตอร์งัดนะครับ ดวลหนึ่งหนึ่งกับลิกเตอร์พอไหวนะครับ พอสู้ได้สูสีเลยครับ แต่ฟอร์เรนมาแบบ โอ้โห น่าเกลียดมากครับช็อตนี้ <laughs> อันนี้โดนลุมเยอะมากเลยนะครับ เขาขนกองทัพกันมาครับ แต่ว่าเรามีดูดเลือดนะครับ ที่เคยแนะนำไอเทมไปแล้วครับ ดูดแรงจัดๆเลยนะ สวนได้หมดเลยครับ อีกช็อตนี้ก็สวยนะครับ เป็นเกมที่เราเข้าไป ulti ในป้อมครับ เก็บได้ไปสองตัว แล้วก็ออกมานะครับ รอดด้วย ช็อตนี้ใช้ skill หนึ่งพุ่งไปหลังนาตาย่านะครับ skill เขาเป็นเส้นตรงครับ หลบค่อนข้างง่าย ถ้าเล่นตัวแบบกระโดดพิ้วๆอย่างโลลิออนอย่างเงี้ยครับ ช็อตนี้เราถึกมากเลยนะครับ โดนแบบเยอะมาก damage มา แถมสวนได้ด้วยครับ แนะนำช็อตตอนนี้ครับ โอ้โห อันนี้ชอบเป็นพิเศษ ไฮไลท์ตัวนี้นี่ผมชอบมากๆเลยนะครับ คือกด ulti ใช่ไหมครับ แล้วก็ยกไปสอง เราเก็บตรงเนี้ยได้ไปหนึ่งตัว เนี่ยครับ ตายเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ วันเดอร์ หลังจากนั้นเรายังไงก็ไม่รอดนะครับ แถมเพิ่มของแถมไปอีกหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่เห็นว่ามีวาดเอลสุนะครับ โดนลิกเตอร์เปิดครับ แต่ว่ากดท่าหนึ่ง แล้วก็ท่าสองไปตอนเขาจะพุ่งมาครับ มันเลยหลบได้หนึ่งครั้ง แล้วก็สวนได้ลิกเตอร์มานะครับผม อันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับ อีกช็อตหนึ่งที่ผมชอบมากครับ กระโดดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือดแทบไม่เหลือเลยครับ แต่ว่ามันรอดอย่างหวุดหวิดเลยครับ สวนจังหวะนี้ครับที่พุ่งเข้าไปมันหลบ skill นะครับ เลยรอด อันนี้เป็นจังหวะที่เรามาขโมย buff ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ได้แถมไป สองสาม ตัวเลยครับ ตอนนี้ทีมเขาทำดีมากเลยนะครับ ตอนนี้อิลูเมีย โอ้โห คิวเลนแบบยับเลยครับ คิวเลนนึกว่าโดนคิวเลนแพ้แน่ๆนะครับ แต่ว่าเราหันหน้าสู้ครับ เขาเข้ามาข้างหลังพยายามกดตีธรรมดาแบบนี้ครับ กด skill พร้อมตีธรรมดา ไม่งั้นโดนข่วนหลังแหกเลยนะครับ แล้วผมก็พยายามไปล่อครับ เพราะว่าผมมีดูดเลือดได้นะ ผมก็เลยมายืนล่อจังหวะเนี้ย ยังแบบไม่มั่นใจนะครับว่าจะสู้ได้ไหม แต่ก็อยากลองนะครับ เป็นความอยากลองแล้วเนี่ย ไม่รู้คิดยังไงครับ กด ulti แล้วคิวเลนเข้ามาพอดีเลยครับ มาแย่ง buff คิวเลนนะครับตอนนี้ แล้วก็ได้คิวเลนแถมไปหนึ่งตัวครับ เขามาเวทแดงนะครับ จังหวะนี้ เราเลยต้องมาช่วยเพื่อนครับ แล้วก็ได้หนึ่งตัวเรียบร้อย แล้วก็ตอนเพนหนีนะครับ กระโดดไปได้ไม่ไกลครับ ติดคือเรียบร้อยครับ ช็อตนี้เป็นสายอ่อยนะครับ มาอ่อยให้ฝั่งศัตรูถึงที่เลยครับ ล่อมาได้สามตัว ยืนนานมากเลยนะครับตอนนี้ โดน damage อย่างลิกเตอร์ เอลซู เอซีเนเทียยังยืนได้ครับ ไฮไลท์อันนี้ผมชอบครับ เก็บฟอร์เรนไปก่อนนะครับ โซโล่ฟอร์เรนไปหนึ่งตัว แล้วก็ตามด้วยเพนอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็เพื่อนกำลังจะมาช่วยนะครับซีเนเทีย แต่ซีเนเทียบอกไม่เอาแล้วครับ เลือดเต็มเอียดเลย แล้วก็ตามมาด้วยฟอร์เรนเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ ช็อตนี้เล่นเป็นแท้งเลยนะครับ เข้าไปกลางดงเลยครับ ล้วงถึงข้างหลัง ได้หนึ่งตัวเรียบร้อย ฟอร์เรนตัวที่สองครับ แล้วก็ตามด้วยเพนตัวที่สามครับผม ช็อตนี้เกือบตายนะครับ โชคดีที่เอลซู ulti ผมไม่โดน เพราะผมโดนไอ้ท่าเอลซูยัดหน้าครับ ทั้งเอลซูทั้งมวยนี่ตัว burst แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ โชคดีที่หลบ ulti เอลซูได้ช็อตหนึ่ง ช็อตนี้โดนลุมนะครับ แต่ก็ได้คีร่ามาหนึ่งตัวครับ ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าหลบปุ๊บเห็นไหมครับ หนึ่งและสองเนี่ยหลบ skill ของคีร่าได้นะครับ ไม่งั้นแหกไปแล้ว จังหวะนี้สวยอยู่ครับ ได้ได้มาหลายตัวเลย น่าจะสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็มวยเป็นตัวที่สามครับ ต่อไปช็อตหิวก็มานะครับ อยากได้เอลสูจัดๆ ป้อมเปิมไม่สนครับ เกือบแตก ป้อมแรงมากครับ อันนี้จริงๆผมพลาดแล้วนะครับ ยังไงก็โดนเก็บครับ แต่ว่าคนที่พลาดกว่ามีครับ มายืนปล่อยบอลครับ เรียบร้อยครับ แตกไปกับผมด้วย ช่วงช็อตนี้เสียดายอยู่นะครับ จริงๆควรจะได้สามตัวนะครับ แต่คิวเลนรอดไป ตรงนี้ก็สวยครับ ฟอร์เรนพลาดนะครับ เจอ ulti เดินออกมาโดน ulti ผมพอดีเลยครับ จังหวะโชคร้ายของเขานะครับ แล้วก็ได้คิวเลนมาด้วยครับ เหมือนผมจะมีปัญหากับคิวเลนนะครับ คิวเลนอยู่ที่ไหนเราจะตามไปหาตลอดครับ <laughs> โลลิออนเป็น assassin ที่เหนือกว่า assassin นะครับ อืม ตอนนี้ดวลกับไอริต้นเกมครับ เวลสามเท่ากันนะครับ ไม่มีต่างคนต่างไม่มี ulti ครับ วัดกันตรงๆ แต่ว่าเรามีดูดเลือดนะ เราเลยสู้เขาได้ เอ๊ะ แต่ไอริก็มีป่ะครับ ไม่แน่ใจ โจ๊กเกอร์เป็น carry ที่แพ้ทางโลลิออนเต็มๆเลยนะครับ จะไปไหนจะเล่นยังไงเราสามารถตามไปเล่นได้หมดครับ อย่างเช่นช็อตนี้ ถึงเขาจะได้เปิดก่อนนะครับ แต่ว่านะครับ ยังไงก็หนีเราไม่พ้นครับ ช็อตนี้เป็นช็อตความห้าวของ Assawintime นะครับ สามตัวกระโดดเข้าไปใส่เลยครับ แต่ว่าเป็นกลายเป็นดีนะครับ ได้น่าจะครบ ใช่ครบเลยครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ตัวสุดท้าย ช็อตนี้ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวอีกช็อตหนึ่งเลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมรอดได้ไงครับ จังหวะแบบไม่มีทางรอดแล้วนะครับนี่ กระโดดเข้าไปได้แล้วก็ออกมาได้ด้วยครับ กลายเป็นพลิกเฉยเลย แถมยังกระโดดกลับเข้าไปเก็บที่เหลือได้เกลี้ยงเลยนะครับ ปิดหมดเลยครับ ต่อไปนะครับ โดนมีน่าจับนะครับ แต่เจออเลเตอร์อย่างเงี้ยครับ ผมกระโดดใส่ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ต่อให้เขาจับเราก็ช็อตเขาได้ครับผมนี่ช็อตต้นเกมนะครับ นาทีที่สอง เรามารวมกลุ่มกันสี่ตัวโดยมิได้นัดหมายครับผม เก็บไปสามกำไรชัดๆเลยครับ ช็อตนี้ผมเล่นค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ มาป่วนไม่ให้เขาฟาร์มสะดวกสะดวกครับ ได้แถม buff ไปด้วยนะครับหนึ่งตัว กดซื้อเรียวเบสซิ่งทันพอดีเลยนะครับ ไม่งั้นไม่มีเกาะอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมยิง ulti ในมุมอับสายตานะครับ เล่นทีเผลอครับผม ช็อตนี้ผมมาเวท buff นะครับ ไม่ได้ buff แถมเกือบตายด้วยครับ แต่อยากให้คุณผู้ชมสังเกตช็อตสวนนะครับ โหเลือดเด้งน่าเกลียดมากนะครับ แบบว่า กระโดดเข้าไปทีนี้แบบเลือดเด้งเกือบเต็มหลอดนะครับ จะตายเลือดเด้งจะตายเลือดเด้งกระโดดปึ้ม ช็อตยกสองนะครับ เขากดแข็งพอดีครับ หลุดจากแข็งมาก็โดนยกปึ้มเลยครับ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ฟอร์เรนตัวนี้โคตรช่ำเลยครับ อยากให้สังเกตดีๆนะครับ ลำแบบไม่ได้หายใจครับผม แต่ว่าเขาพลาดช็อตสุดท้ายแค่นั้นนะครับ ปาดอกสุดท้ายปุ๊บ เรียบร้อยครับ โดนสวน ถ้าดอกนั้นโดนรับรองครับ มันไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ อันนี้ผมชอบครับ ดวลกับ ดีแลก หนึ่งหนึ่ง ครับ ดีแลกมีแบบกดสติกเกอร์เลยนะครับ โดนสวนเลยครับ
Ultimate. An ally has been defeated.
อันนี้เป็นช็อตนัวๆยาวๆนิดนึงนะครับผม ผมเดินเข้าไปกลางดงเลยครับ แล้วก็บวกกันยาวๆเลย
An enemy has been defeated. Shut down.
อันนี้สวยอยู่ครับ ผมรอดได้ไงยังงงๆอยู่เลยครับ วืบ เหมือนเลือดจะเด้งครับ ช็อตนี้วันเดอร์เติมดีมากเลยนะครับ ผมโดนลุมกระโดดห้าวด้วยครับเข้าไป อันนี้ครับ อันนี้เป็นอีกอันที่ชอบเป็นพิเศษครับ สามตัวลุมเมจนะครับ อันนี้เราฉายแสงอยู่ครับ เก็บไปได้สองนี่โดนพี่เอลสูล้านนะครับ ตุ้ม <laughs> แล้วก็ไอตัวเนี้ยผมกดอันติปุ๊บเนี่ย โดน damage กลายเป็นกระรอกพอดีครับ หลบอันติได้โห ถ้าเป็นช็อตที่เขาอยู่ในป้อมนี่เสีย เสียดายเลยนะครับ ดีที่ยังอยู่ในถิ่นเราครับ โอ้อันนี้ผมก็ชอบ ช็อต ช็อตนี้ให้อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับ กระโดดเนี่ยโดนทอนยิงจะแตกแล้วนะครับ สวนกลับเข้าไปครับ ปึ้ม เลือดเด้งมาเลยครับ ได้สวนคืนหนึ่งตัวครับ สองตัวครับ แล้วก็รอดออกมาด้วยครับ อาภาพช้านี้ก็สวยครับ เรานึกว่า creep มีนะครับ โดนเพนสับเรียบร้อยเลยครับ ดี ulti ยกขึ้นทันครับ สวนเพนร่วงเลยครับ จากเพนเปลี่ยนบรรยากาศมาสู้กับอ้อยบ้างนะครับ ตอนนี้ดักอ้อยอยู่ครับ ulti เขา ulti หลบ ulti เรานะ แต่เราก็ยังมีท่าหนึ่งกับสองตามเขาไปได้นะครับ แล้วก็เก็บด้วยท่าหนึ่ง แต่ตามกาลีตัวเมื่อกี้ไม่ทันครับ ช็อตนี้เป็นนัวๆนะครับ ได้ไปสองตัวครับ ตัวแรกเป็นทาชิ แล้วก็ตามเก็บไวโอได้อีก เอ้ยไม่ใช่ลิเลียนาครับ นี่เดี๋ยวเหมือนจะได้ triple kill นะครับ เหมือนได้ไวโออีกตัว ครับผม ช็อตนี้เขาพุ่งมาไม่สน ulti เราเลยนะครับ เราไล่ ulti ไม่รู้เขาเห็นไม่เห็นนะครับ กระโดดใส่ทั้งคู่เลย ลอยคู่เลยครับ เจอสวนร่วงเลย ต่อไปเป็นช็อตออนัวๆครับ สวยดีครับ เข้าไปช็อตกลางดง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อ่า ภาพช้าตอนดวลกับคู่หูดูโอนี่ก็มีนะครับ คอมโบมหาโหดทาร่ากับเอย่าครับ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โลลิออนเป็นตัวที่ตี creep ตี buff อะไรพวกนี้ช้ามากเลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยแบบตีกว่าจะแตกนะครับ เสียเวลามาก จนเขามากันครบทีมนะครับช็อตเนี้ย เกือบจะเสียหายยับเยินนะครับ โดน โดนเละเทะเลย โชคดีที่ผมยังแบบ เออ มีดูดเลือดได้คืนมาเนาะ แล้วก็เขาปิด damage ผมไม่ได้ เกือบได้อยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ดูการจุกในฉบับโลลิออนนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีช็อตจุกให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ผลัก ulti มาหนึ่งทีครับ ปึ๊บ กลับมาดูดเลือดได้ครับ แล้วก็เกิดความห้าวนิดนึงครับ ไล่ตาม เพื่อนหนีหมดแล้วนะครับ แทงเทิง fighter ไปหมดแล้วครับ ตามอีก โอ้โห โดนมาแล้วครับ สามตัวนะครับ จุกกลับไปท่าหนึ่ง แล้ววางท่าหนึ่งทิ้งไว้อย่างงี้ครับ แล้วก็รอจังหวะ skill สองมาก็จุกกลับมาอีกที ชาร์จ ulti รอครับ ดูดเลือดคืน ประมาณนี้ครับ เพื่อนกลับมาช่วยอีกรอบนะครับ คอมโบมหาโหดนี่เจอไฮยาลำก็หายนะครับ แรงมากๆ ก็หมดแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ มากๆเลยครับ ที่ติดตามช่อง Assawintime มาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ